และนี่คือสิ่งที่ผมจะสอนเพื่อนๆพับกระดาษในวันนี้ครับเรียกว่าพับดีกว่าเรียกว่าตัดดีกว่านะครับทำเป็นใยแมงมุมและตัวแมงมุมต้อนรับวันฮาโลวีน
555 Infinity.
มาครับเราเริ่มไปที่ตัวใยแมงมุมตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับก็เลือกสีเอานะครับถ้าเป็นผมนะช่วงฮาโลวีนมันก็ต้องแบบดำๆส้มๆมีอยู่2สีใช่ไหมครับก็เอาเป็นใยสีส้มตัวแมงมุมสีดำแล้วกันนะครับจะทำเป็นแบบนี้เลยนะครับขั้นแรกครับให้เราเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสมานะครับถ้าไม่มีตัดจาก A4 ได้นะครับขั้นแรกครับให้เราพับครึ่งพับครึ่งแนวขวาครับแนวทะแยงนะครับเอามุมด้านหนึ่งไปจรดมุมด้านตรงข้ามนะครับ แบบนี้ อันนี้ถ้าเกิดเรายิ่งพับครึ่งจะยิ่งสวยครับแบบตรงนะครับถ้าเกิดพับเบี้ยวมันจะไม่สวยนะครับเมื่อได้สามเหลี่ยมแบบนี้แล้วครึ่งกลางครับครึ่งกลางสามเหลี่ยมพับมุมซ้ายไปมุมขวานะครับ สวยเป๊ะมันต้องเป๊ะๆอย่างนี้นะครับทีนี้ครับจับสามเหลี่ยมคว่ำลงแบบนี้นะครับแล้วพับครึ่งอีกทีนึงครับเอามุมซ้ายนี้ไปจรดมุมขวานะครับ กึบกึบกึบเนี่ยถ้าเราพับสวยๆหัวแหลมๆครับมันจะออกมาดีมันจะออกมาเป็นแมงมุมใยแมงมุมที่สวยนะครับ โอเคจากนั้นครับต่อไปเราพับครึ่งแบบนี้ เอาด้านนี้ครับเอาด้านนี้นะครับขอบตรงนี้มาจรดกับขอบตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้แบบพับครึ่งไปเหมือนเดิมนะครับขอบซ้ายนี้จรดขอบขวานะครับมันจะเป็นรูปแบบนี้ มันจะไม่ได้พับเต็มมันจะเหลือตรงนี้นิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไร กึบกึบกึบ โอเคดีครับมันจะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับทีนี้ครับให้เราใช้ดินสอมาวาดรูปมันนะครับให้ทำเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการที่จะวาดตรงนั้นนะครับผมแนะนำแบบนี้ ตรงหัวมันจะควรต้องโค้งๆหน่อยนะครับโค้งๆโค้งๆโค้งถ้าเกิดว่าตรงๆเลยมันจะเป็นใหญ่มุมแบบทื่อๆนะครับแล้วแบบโค้งๆนิดหนึ่งนะครับแล้วเริ่มจากมุมบนตรงนี้นะครับโค้งลงมา โค้งลงมา โค้งมันประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พอแค่นี้ แล้วก็กลับไปโค้งกลับไปเอาให้มันแบบเท่าๆกันนะครับตรงนี้คือส่วนที่เราจะตัดออกนะครับนี่ตรงนี้ส่วนนี้เราจะตัดออก ทั้งหมดเลยนะครับผมว่าจะให้สวยนะสักประมาณ3หรือ4แล้วแต่นะครับถ้า3ไอ้ตรงที่ตัดออกก็ใหญ่หน่อยถ้า4ตรงที่ตัดออกก็ประมาณนี้นะครับออกมาจะได้ประมาณนี้นะครับ4อันนะผมว่าแบบนี้กำลังสวยนะครับก็แล้วแต่คนนะครับอันนี้มันไม่มีตายตัวครับเราวาดได้เลยครับแบบไหนก็ได้ ผมส่วนตัวผมว่าสัก4กำลังสวยปึ๊บ ก็ไล่ลดหลั่นกันตามลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมฝนให้ดูจะได้รู้ว่านี่คือส่วนที่เราต้องตัดออกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ โอเค นี่นะครับนี่นะครับเนี่ยเราก็ตัดตรงนี้ออกครับที่ผมฝนดำๆนี้เลยนะครับซึ่งการตัดตรงนี้อาจจะยากหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างหนานะครับอาจต้องใช้กรรไกรคมนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเราไปวาดด้านหลังเนี่ยมันไม่เท่ากันแน่นอนผมบอกเลยนะครับนี่วิธีการเล็งแบบนี้เดี๋ยวผมบอกเทคนิคให้นะครับ เอากรรไกรที่ต้องค่อนข้างคมหน่อยนะครับมาเราเริ่มตัดจากเส้นนี้ทั้งหมดก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8แนวนี้อย่าพึ่งนะครับเพราะว่ามันหนามันตัดยากนะครับเราก็เริ่มตัดเข้าไปได้ครับนี่ ตัดนี้ก่อนนะ อย่างกรรไกรต้องคมมากที่แบบตัดกระดาษแบบหนาหลายๆชั้นได้นะครับนี่ผมก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่ เนี่ยตัดเนี่ยหนึ่งนะครับ นี่ครับเห็นไหม ตัดนี้ไปก่อนหนึ่ง แล้วก็เนี่ยทำแบบเนี้ยทุกอันไปก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันจะยากอะมันถ้าเราไม่ตัดแบบนี้นะครับมันจะ เล็งไม่ได้ถ้าเหมือนอย่างนี้ปุ๊บด้านหลังเห็นไหมมีให้เล็งแล้วครับเราตัดตรงนี้ออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกครับเราก็ตัดทุกอันไปเลยนะครับเมื่อได้ทั้งหมดแล้วครับเช็คข้างหลัง ได้รอยอย่างนี้โอเคครับทีนี้ครับการตัดแนวตรงเนี้ยถ้าจะให้ดีนะครับเราเปิดแบบนี้ก็ได้เปิดออกครึ่งหนึ่ง นี่ครับแล้วก็ตัดซ้ายขวาไปนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดอย่างเงี้ยมันจะตัดยากมันจะหนาแล้วมันตัดค่อนข้างยากจริงๆนะครับถ้าเปิดอย่างนี้มันก็จะตัดง่ายหน่อยนะครับแล้วก็เปิดมาแล้วเราก็ตัด แนวนี้ ตัดตามนี้เป็นแนวตั้งไปนะครับ นี่อะไรประมาณนี้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยทุกอันนะครับ2 2 2 2อาจจะไม่ต้องตรงกับที่เราวาดมาเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับมันตัดไปเดี๋ยวเวลาเราเปิดก็เปิดอีกด้านหนึ่งแทนนะครับก็ได้เพราะถ้าเดี๋ยวจะไปเล็งให้ตรงที่ตรงเราเลยเนี่ยบางทีมันจะแก้ยากบางทีมันเอ้ยตัดอันนู้นเล็กกว่านี้ยาวกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาได้ไม่เป็นไรนะครับเอาตรงนี้ได้นะครับ แนวนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็ดูที่ตรงกัน เนี่ยมันการที่เราทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็มี mark ให้อยู่แล้วเห็นไหมครับเราไม่ต้องมาวาดเองใหม่อีกทีอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคอันสุดท้ายเนี่ยมันจะยากหน่อยเพราะมันเล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้เหมือนจะเล็กเกินผมตัดเพิ่มมานิดนึง โอเค เรียบร้อยครับ นี่มาเนี่ยเสร็จแล้วครับทีนี้ครับเรามาคลี่กันดูอันนี้อันที่ผมสอนมันจะแตกต่างกับอันนี้นะครับมาเดี๋ยวดูครับมันแตกต่างกันแบบไหน ปั๊บเปิดมา ปั๊บเปิดมา และปั๊บนี่ครับ อันนี้เป็นแนวแบบสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งถ้าเกิดอยากจะได้เป็นแบบนี้เลยก็อาจจะตัดเพิ่มหรือไม่ก็ไม่ต้องเพิ่มเลยก็ได้นะครับมันได้2แบบนะครับถ้าเกิดอยากจะได้ให้มันเป็นแบบนู้นเลยก็อาจจะต้องตัดตรงหัวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เนี่ยที่อยากได้ตรงนั้นนะครับอาจจะต้องตัดเพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้ โอเค เปิดเลย ค่อยๆเปิดทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับ ปึ๊บ ปั๊บนี่ ครับมันก็เป็นแมงมุมแบบนี่อันนี้นะครับเห็นไหมครับเฟี้ยวนะคือมันสวยนะเวลามองมันผ่านอย่างเงี้ยมันก็ดูเหมือนใยแมงมุมแต่ถ้าเกิดเราไม่มีแมงมุมครับมันจะดูไม่ออกว่าเป็นแมงมุมจริงๆตรงนี้มันควรต้องมีแมงมุม1ตัวนะครับแบบว่าใหญ่ละตัวเลยตัวนี้เป็นใหญ่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับมางั้นเดี๋ยวเรามาทำแมงมุมกันต่อครับ การทำแมงมุมนั้นก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับอยู่ที่การวาดรูปวาดสวยก็ออกมาสวยนะครับคือถ้าเกิดคุณใช้กระดาษ A4 ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมันจะเหลือเศษของกระดาษตรงนั้นใช้แค่นั้นพอได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเหมือนมีกระดาษพับแบบผมสี่เหลี่ยมอยู่แล้วก็ตัดมาให้มันเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับมันไม่ได้ใช้เยอะมากเท่าไหร่นะครับเหมือนอย่างแนวนอนอย่างเงี้ยทำได้2ตัวเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราพับครึ่งนะครับ แล้วก็ตัดได้เลยนะครับมันใช้ได้2ตัวเลยอันนี้นะครับมันไม่ต้องใหญ่มากเขาจะทำใหญ่เกินมันจะใหญ่เกินใยแมงมุมของเราแล้วมันจะไม่สวยนะครับ นี่นะครับโอเคก็อย่างนี้เราก็พับครึ่งครับตัวแมงมุมนะครับพับครึ่งแบบนี้ ปั๊บแล้วก็วาดครับวาดลงไปแบบทีละครึ่งเราสามารถทำทีเดียว2ตัวได้นะครับเนี่ยเหมือนเราพับครึ่งไว้ใช่ไหมอีกอันก็พับครึ่งเหมือนกัน ซ้อนกันเข้ามาเลย นี่ครับเราสามารถซ้อนกันมาเข้าแบบนี้แล้วเราก็วาดครับเวลาตัดทีเดียว2อันจะทำได้ทีเดียว2ตัวเลยนะครับแต่ถ้าใครกลัวพลาดก็ทำตัวเดียวก็ได้ไม่มีปัญหานะครับมานี่ทีนี้ครับในการวาดรูปนะครับวาดรูปแมงมุมต้องใช้ศาสตร์แห่งศิลปะนิดนึงซึ่งผมก็แทบจะไม่มีเหมือนกันนะครับ <laughs> เอาแรกเราเล็งก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าคนเพื่อนๆไม่ชัวร์นะครับเราเล็งให้มันได้เป็นแบบหัวกับตัวก่อนนะครับหนึ่งประมาณนะ นี่หัว ตัวก็จะต้องใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ย้ำนะครับว่าครึ่งเดียวให้เรามองภาพแบบตัวแมงมุมแค่ครึ่งเดียวพออีกครึ่งหนึ่งเดียวมันก็จะต้องไปอีกด้านหนึ่งเพราะว่าเราตัดแล้วพับครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับเราเล็งแบบคร่าวๆก่อนนะครับให้พอรู้ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบควรจะต้องประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับแมงมุมมีกี่ขาเอ่ยแมงมุม8ขาครับเพราะแมงถ้าแมลง6แมง8ถูกป่ะ ก็จะมีขาที่แบบออกจากหัวหนึ่ง แล้วก็ที่เราออกจากตัวก็ได้ออกจากตัว ตัวออกจากตัว อะไรประมาณนี้ก็ได้มันได้ยาวสุดเลยเราจะเอาแบบขายาวๆหรือตัวใหญ่ๆก็ได้แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับประมาณนี้อันนี้คือวาดกะกะก่อนนะครับแล้วตอนเราวาดจริงนะครับเราค่อยเติมลีลาเติมพวกรายละเอียดเข้าไปนะครับอย่างเช่นนี่พวกตรงนี้มุมมันจะมีหัวอย่างนี้นะครับ เรียกว่าอะไรอันนี้คือเรา ทำเพื่อกะก่อนครับกะก่อน ประมาณนี้ โห แมงมุม ขาใหญ่มากตัวนี้ <laughs> น่ากลัวนะเจอแมงมุมขาใหญ่อย่างนี้หลอนแน่ครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ ได้อยู่นะไม่รู้สวยไหมอ๋อใช่ลืมตูดแมงมุมคนต้องมีตูดนิดนึง ประมาณนี้นะครับโอเค เราได้อย่างนี้แล้วครับเราก็ตัดได้เลยตัดตามนี้ไปเลยนะครับซึ่งการตัดอาจจะยากนิดนึงนะถ้าเกิดไม่อยากพลาดก็เอาอันเดียวก็ได้ผมบอกนะครับอันนี้ก็ขำๆทำไปทีเดียว2ตัวเลยนะครับ ปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับซึ่งแบบถ้ากรรไกรมันคมมากเหมือนที่เมื่อกี้เราทำใยแมงมุมขนาดนั้นได้แมงมุมแค่2แผ่นมันก็ตัดได้ไม่ยากนะครับ ค่อยๆตัดแบบปราณีตนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยพวกขาพวกตัวอะไรมันจะเล็กๆหน่อยนะครับเราต้องปราณีตนิดหนึ่งนะครับตัดให้ตรงกับที่ เราวาดไว้ โอเคครับประมาณนี้นะครับกำลังสวยเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาเมื่อตัดเสร็จแล้วครับเราก็คลี่ออกมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห เป็นแมงมุมที่ตัวค่อนข้างเล็กครับแล้วก็หางยาวขายาวมากขาแขนขายาวมากโอเคประมาณนี้ไม่เป็นไรขำๆครับเราไม่ซีเรียสนะครับ เฮ้ยตัวนี้ข้างหลังหายไปไหน อ้าว <laughs> แมงมุมขาพิการข้างหนึ่งไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหานะครับโอเคเรียบร้อยครับแค่นี้เราก็จะได้แมงมุมนี่และก็ใยแมงมุมนะครับเรียบร้อยนะครับเนี่ยถ้าเหมือนมันฮาโลวีนใช่ไหมครับเราวางด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบเป็นของแต่งที่สวยครับเราอาจจะไปติดกำแพงติด ที่ใยปลอมเราอะไรอีกทีอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับนี่ลองทำได้ดูเลยแล้วแต่คนชอบนะครับก็เป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับเหมือนผมบอกไปว่าเจ้าพวกเนี้ยมันต้องใช้ความเป็นศิลปะนิดนึงเหมือนอย่างเงี้ยแมงมุมของผมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาจริงคือผมไม่ค่อยเก่งเรื่องศิลปะเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆลองไปจินตนาการดูแล้วกันนะครับ เพื่ออาจจะมีแบบแมงมุมมันต้องเว้าโค้งแบบนี้อย่างนั้นแล้วก็แบ่งครึ่งมันแล้วก็ตัดออกมาเพื่อนๆน่าจะทำได้ดีกว่าผมนะครับผมไม่มีความรู้ด้านศิลปะเลยนะครับอันนี้คือไปเจอมาแล้วก็น่าสนใจมากเลยอยากจะมาแบ่งปันบอกต่อเพื่อนๆนะครับว่าเนี่ย เป็นของแต่งฮาโลวีนนะครับเป็นแมงมุมกับใยแมงมุมนะครับยังไงก็เอาไปทำกันได้นะครับแต่งบ้านเราเป็นฮาโลวีนในปีนี้นะครับ คือเมืองไทยเราอ่ะมันไม่ค่อยอินกับฮาโลวีนเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเผื่อบ้านไหนชอบหรือว่าเป็นร้านอาหารหรือว่าโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับเราก็แต่งให้สวยงามได้นะครับเอาพวกนี้ไปแต่งได้จัดบอร์ดโรงเรียนเมื่อก่อนจัดบอร์ดใช่ไหมครับแล้วทำอย่างเงี้ยแล้วก็ไปติดสวยเลยรับรองนะครับเย้ นี่ครับก็คือการพับกระดาษให้เป็นใยแมงมุมและแมงมุมนะครับอันนี้เน้นฝีมือในการคิดว่าจะทำเป็นใยแบบไหนแมงมุมแบบไหนแล้วก็ตัดเอานะครับไม่ได้เป็นแบบพับกระดาษเหมือนกันก่อนนะแต่ก็ได้เป็นงานประดิษฐ์เหมือนกันครับไปครับเป็นการขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรที่น่าสนใจแบบนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆพับหรือว่าประดิษฐ์หรือว่าตัดกระดาษแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันฮาโลวีนผีออกมา นะครับสวัสดีครับ